สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ ใครที่มีโชค ถูกลอตเตอรี่หรือถูกหวยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกท่าน ส่วนใครที่ยังไม่ได้มีโชคก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ สู้ต่อไปครับ งวดหน้าเอาใหม่ <laughs> คราวนี้นะครับ วันนี้ก็ตรงวันที่สองนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ ก็จะจะ topic ก็คือว่าราศีที่มีเกณฑ์การเงินราบรื่นนะครับ ในช่วงเวลานี้มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะครับ ตามกันมาเลยนะครับ ราศีแรกนะครับ ก็คือราศีตุลนะครับ และก็ราศีมีนนะครับ จากนี้ไปจนถึงช่วงเวลา สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็การเงินมีเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ราบรื่นดีนะในช่วงเวลานี้ ส่วนช่วงที่สองหรือช่วงต่อๆไปนะครับ ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ราศีที่สามนะครับ ก็คือราศีธนูนะครับ ราศีธนูก็จากนี้ไปนะครับ ช่วงแรกก็คือจากนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การเงินก็จะมีเกณฑ์ที่จะดีแล้วก็ราบรื่นนะครับ ส่วนอีกราศีสุดท้ายนะครับ ราศีพิจิกครับ ก็จากนี้ไปนะครับ ช่วงแรกก็จะถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คราวนี้ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ แต่ละราศีที่บอกว่ามีเกณฑ์ที่การเงินจะราบรื่นดีนะครับ ก็จะมีตุล มีน ธนู พิจิกนะครับ ก็สามารถที่จะมาเช็คดวงชะตาโดยละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ อีกทีนะครับ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาแล้วก็ทำตามรายละเอียดนะฮะที่ระบบแจ้งไปนะครับ คราวนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้รู้ลัคนาราศีตัวเองนะครับ ก็สามารถมาเช็คกับทางอาจารย์ได้นะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ทุกวันศุกร์อาจารย์จะเปิดให้สามารถเช็คลัคนาราศีตัวเองได้ฟรีนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แอดไลน์มาที่ แอท สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หลังจากแอดมาเสร็จปุ๊บก็สามารถแจ้งได้ว่าโอเคต้องการทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเองนะครับ แต่สิ่งที่ต้องแจ้งก็คือชื่อนะครับ จะสะดวกเป็นชื่อชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นได้หมดนะครับ วันเดือนปีเกิดชัดเจนนะครับ เวลาเกิดนะครับ แล้วก็สี่นะครับ จังหวัดที่เกิดนะครับ อ่าถ้าแจ้งครบทั้งสี่ข้อตามที่อาจารย์ได้ได้บอกไปนะครับ อาจารย์ก็จะผูกดวง วางลัคนาให้นะครับ จะได้ทราบลัคนาของตัวเองนะครับ ว่าเราจะต้องไปดูหรือไปอะไรเนี่ยใช้ลัคนาอะไรเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าหากสนใจดูดวงกับอาจารย์ก็ แอดไลน์แล้วก็แจ้งว่าจะดูดวง ก็ชัดเจนนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ มีค่าใช้จ่ายในการตรวจดวงชะตานะครับ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ นาทีไม่เกินนี้นะครับผม คราวนี้ในส่วนของอ่าการงานการเงินหรือความรัก หรือว่าสุขภาพเนี่ยราศีใดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็สามารถติดตามได้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ส่วนใครที่ติดตามการพยากรณ์ของแต่ละเดือนนะครับ ตอนนี้เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์ออกไปแล้วนะครับ สองราศีก็คือเมษกับพฤษภนะครับ อีกสิบราศีก็เตรียมติดตาม รับชมกันได้นะครับ เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์อยากจะแจ้งอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องไลฟ์สดนะครับ ก็เดี๋ยว จะเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็จะเปิดไลฟ์สดนะครับ อ่า ให้ทุกท่านสามารถเข้ามาชม แล้วก็สามารถมาสอบถามหรือมาตรวจดวงชะตากับอาจารย์ฟรีนะครับ คนละหนึ่งคำถามนะครับ ส่วนวันเวลาอาจารย์ก็จะแจ้งอีกทีนะครับ ก็อย่างไรก็ ติดตามหรือถ้าชอบก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางคือสามารถติดตามได้ที่ Facebook นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ขอให้ save ตัวเอง save คนอื่นครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดี ละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ